สวัสดีครับ งาน Toy Fair นะครับ มากันอีกแล้วปีนี้นะครับ โอ้โห Monster High นะครับ รุ่นใหม่ๆที่จะเปิดตัวออกมาเยอะมากๆ รูปออกมาแล้ว ของจริงน่ารักมากอย่าง Dana Treasure ในรุ่นของ Shake Wicked นะฮะ โอ้โห ตัวนี้น่าเก็บมาก นี่ดูมือเห็นไหมดู texture แล้วก็กระโปรงด้านหลังนะครับ เป็นแบบนี้ ตัวนี้เปลี่ยนกระโปรงได้ด้วย นี่ รองเท้าเป็นอย่างนี้นะครับ แคทรีน่าใหม่นะครับ รู้สึกเหมือนตัวจะอวบๆขึ้นหรือเปล่า Monster High รุ่นใหม่นะฮะ นี่แต่ว่าผมสวยมากนะครับ หน้าก็โอเคนะ หน้าโอเคอยู่ชุดรองเท้าสวย นี่ตัวนี้พี่ชอบมากที่สุดเลยนะครับลากูน่านะครับ พอทำเป็นหน้าแบลแล้ว น่ารักนะ ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่ชุดก็สวยกระเป๋าก็สวยพี่ไอชอบตรงเซตนี้ที่เอาดาวนะครับ มาแบบว่ามาตกแต่งนะครับเฮ้ยตรงครีบดูแปลกๆขึ้นนะ นี่เดคิโลล่าเราโอ้โหผมสวยมาก อันนี้ตาดูไม่แบวแบบมากเกินไปนะครับ เห็นไหมใช้ดาวมาเป็นแบบว่าตกแต่งนะครับรองเท้าสวยมากคลอดีนี่คลอดีก็น่ารักเหมือนกันนะครับน้องๆ เหมือนแบบชุดไปจ่ายตลาดนะฮะ แต่ว่าใส่หมวกไอ้นี้ด้วย หมวกโจรสลัด <laughs> นี่และโรเชลนะครับ ตอนภาพโปรโมทตอนแรกนะครับ ไม่มีแว่นนะครับ อันนี้ใส่แว่นมาให้ด้วย สวยมาก หมวกสวยมาก รองเท้าก็สวยนะครับ นี่กิลแบบชุดน่ารักมาก เห็นไหมนะแล้วก็มาตัวนี้จะเป็นเวฟ1นะครับ รู้สึกมีตัวอาลิมาให้ด้วย อันนี้ก็จะหน้าแบ๊วๆแล้วฮะ แต่ว่าก็ดูไม่แบ๊วมากนะ ตาไม่ได้โตมากนะครับ มีแฟรงกี้ตาโตหน่อยนะครับ นี่ตัวอาลิออกด้วยนะครับ ตัวนี้เห็นเขาบอกว่าจะมาแทนสเกริต้าไม่รู้จริงหรือเปล่า แล้วก็รุ่น Welcome to Monster High นะครับ พี่ใบว่าไดคิโรล่าสวยอยู่นะ ชุดสวยมากคลอดินก็สวย แล้วก็มีตัวอาริฮอตติงตันนะครับ รู้สึกว่าตัวนี้จะมีไฟมีเสียงแบบร้องเพลงได้ด้วยนะฮะ หน้าเขาน่าจะเป็นแบบแข็งๆนะหน้าก็เลยดูแปลกๆหน่อยฮะแล้วก็มีรุ่นเงือกนะฮะ ที่ร้านเพชรมีแล้วนะฮะ สามารถสั่งกันได้นะจ๊ะ นี่ แล้วก็เป็นเซตน่าจะแบบ DIY ชุดหรือ DIY ผมนะ อันนี้เป็นหน้าใหม่ละ ตาแบลนะฮะ แต่จริงๆมันออกรุ่นเก่าด้วย นี่รุ่นนี้นะฮะ ตัวนี้จะเป็นรุ่นเก่า ตาก็จะเฉี่ยวกว่าหน่อย แต่ว่าตัวนี้จะไม่มีข้อนะครับน้องๆ แต่หน้าสวย แล้วก็มีลายใหม่เกิดขึ้นนี่ เป็นแบบว่า Monster High Mini Figure นะครับ ตัวจิ๋วๆ นี่มีแคทเธอรีน มีเดคิลอล่า แล้วก็มีตัวอะไรไม่มั่นใจนะ มีลากูน่านี่ก็แดกนะครับ นี่ แล้วก็มีตัวพี่กูเลียหรือเปล่าตัวนี้ไม่มั่นใจ แต่ว่าน่าจะมีแบบ character ใหม่ๆเกิดขึ้นเยอะ มีแบบตัวที่มี glitter ด้วยนะครับ นี่เมโลเชลด้วย และที่สุดพิเศษสุดๆนะครับ ได้Monster High นะครับ มีแบบการออกแบบของ Lady Gaga ด้วยนะปีนี้นะครับ ออกมาเป็นตัวไม่รู้จะเป็นตัวอะไร แต่ว่าชุดจะคล้ายๆกับเพลงแบบ Born This Way นะเพลงรู้สึกว่าที่ว่าเป็นหน้ากะโหลกนะ ยังไงก็อย่าลืมติดตามกันนะครับน้องๆ นี่ เครดิตใต้วิดีโอนะครับ แล้วเจอกันอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะจ๊ะ บ๊ายบายครับ